สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะครับตอนนี้ มีคุณพี่นะครับดวงเฮงเนาะ
เออนี่บ่ครับ
ครับมันจะเปียกไหมพักถนนกันเลยครับถนนมันไปโดนน้ำ ครับครั้นี้มันจะโดนน้ำนะจะโดนฝน นะครับเนาะ มากำลังขอต่องวดนะครับ แกเป็นผู้รับเหมานะครับเดินทาง ไปทั่วนะครับนานๆจะได้มานะครับแต่มาทุกครั้งก็ถูกทุกครั้ง ใช่ไหมพี่
ครับ
มาอะไรถูกมานั้นเนาะ
ถูกทุกครั้งครับ
ล่าสุดนี้ได้เป็นแสนเลยครับ
ครับ
ซื้อทีนึงว่า
มาสองเที่ยวก็ถูกทั้งสองเที่ยว
โอ้ ครับ
ครับเที่ยวนี้มีโอกาสมาอีกก็เลยมาไหว้เพิ่นอีก
เนาะมีโอกาสก็มานะครับเนาะ
ครับ ครับครับ อืม
ได้ยินข่าวว่าทำงานไปทั่วเนาะทำงานรับผู้รับเหมาเนาะ
ครับครับ รับเหมาเฟอร์นิเจอร์ครับ
เป็นรับเหมาเฟอร์นิเจอร์ก็เลยนานๆจะได้เดินทางมาที่เป็นคนที่นี่แหละครับ
ครับผม เป็นคนสุรินทร์เหมือนกันครับ
คนสุรินทร์นี่เนาะ
ครับครับ คนโนนอะไร
ถูกทีนึงเป็นแสน โอ
ครับก็ได้สืบ้แต่ผมสืบเมียก็ถูกกัน
ถูกเนาะ
<laughs> มาขอคนในมังเก่าคนได้กินนะ
โอ้ไปอยู่นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่มาที่ใหม่
นี่ครั้งแรกครับ
โอ้นานเลยเนาะ
อืม
มาวันนี้ก็จะ
นานแล้ว
จับลูกปิงปองเลยเนาะหรือจะจุดธูปด้วย
ลืมฟังกัน
ลูกปิงปองก่อนได้อะไรเนาะลูกปิงปอง
เอา
มา
ได้ตัวเดียวกันนั่นนะ ได้เจ็ดแล้วก็ได้สอง
เอ้าได้ 72ได้72นะครับได้72หลักกิโลเรา
สอง
อืม
ก็มี72 ด้วย
เป็นพวกในเก่าหน่อยเนาะ
เดี๋ยวโอ้เลยเก่านี่จะ
จังหวะ
ได้อะไรครับรวมกันเป็น
เลขยัง
เงินแล้ว
เลขเก่าเอาลงไปอีกจะเอาลงไป
ครับ ลองมา เนี่ยยังมื้อนี่
9 9จาก9อันนี้ 9อันนี้ 9
เก่าบ่โอ้เก่าบ่โอ้ แต่ว่าสายใหญ่เอ้ยเอา เนี่ยเก่าอีกบ่ยังนี่
เก่าเก่า
เอ้า99
เออ
เอ้า9 หน้า9หน้า
โอ้ตัวเก่าอีก
เออ
ไปจับตัว
สองตัวไว้ จะเอาสาม
<laughs> เอา3บ่เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน 2 ตา3ตัวนะเยอะดี
เออ เออ
สามตัว
3ตัวนะได้เยอะดี
เอาสองพ่อ
เอา
เอา
เอายังนี่นั่น
993
993 อ้าวมันหมานมันหมาน
เออโอ้ยสาธุเด้อให้เป็น
มาขอแบบไหนครับที่ว่ามาขอแล้วให้เข้าฝันหรือว่าขอแล้วก็
เออ
ขอแล้วก็เสือนี่
จุดธูป
บ่
นี่แหละ
เพราะอะไรกันซื้อเอาเลย
ขอแล้วก็ซื้อตามที่ชอบเลย
ครับ
โอ้
อันนี้เอาไหวคนไหว
เอาขึ้นไปไว้พุ่นบ่ เอาไว้
แล้วตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้
เออ ว่างไว้เนาะ
ครับ
เอาหลอดมา
วางไว้เลยครับ
ขออะไรก็ซื้อเลยก็ไหลเลย
มา
เราให้เลย
รอสักครู่เดี๋ยวลอตเตอรี่มาละมาไหม
<laughs>
มาอยู่ใกล้นี่อยู่ใกล้นี่บ้านอยู่ใกล้
ถือตาใหญ่เอ้ ไอ้เบิ่งลองเสียงห่างได้ให้
เออพอถูกกันนี่เนาะ
เนาะ วันนี้ได้เนาะ
ไหนได้ยินว่าซื้อเป็นปึกๆกันเลยครับซื้อทีหนึ่ง
เคยถือไปทีนี้
ซื้อ10กว่าใบนะ 10
ว้าว10 กว่าใบตัวเดียวเลย
ครับ
แม่นไม่เลยตัวนั้นก็เอาตัวนั้น
ถูกตัวไหนเนาะงวดที่แล้วก็มันนานแล้วไหมเนาะ
โอ้ดนนะครับ
นั่น
ดนน่ะบ่ได้มา
ตั้งแต่เพิ่นอยู่พุ่นพุ่น
ตั้งแต่มันอยู่พูดหม่องเก่า
ที่เดิมอยู่แต่อยู่ที่เดิมนะแต่อยู่ที่เดิม อ่ะนั่งรอดูกันครับ
ครับครับ
เอาไม่จุดธูปป่ะ
เอ้า
หรือไม่จุดธูปเลยป่ะ
จุดแรกคุณน่ะ
ไม่ธูป
โอ้ทุบหน่อยเนาะ
น้อยๆนะ
มา
พี่
ไม่ใช่หรอ
ให้โชคสักหน่อย
เอ๊ะ
เพื่อจะได้ตรงกับ ตัวเลขที่เราจับลูกปิงปองเนาะ
เห็นบ่
คุณพี่จับได้993พี่ผู้หญิงจับได้อะไรครับ
72 นั่นเลขนั่น
72 ตรงกับ
เออ
หลักกิโลเอ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกัน ถูก ถึงจะไม่บ่อยแต่ก็ได้เยอะเนาะ มาขออะไรก็ได้โชคจากศาล หลักกิโลเรานะ ล่าสุดถูกเป็นแสน โอ้แสดงว่า มีคนมั่นใจกับ ศาลตาเซตาจันยายมีมากนะ
ฝนตกมาเลย
มั่นใจมั่นใจงวดเมื่อวานนี้ก็มีคนที่ถูก หนักนะครับถูกเป็นล้านเลยเนาะ
วันนี้นะฮะให้รางวัลที่หนึ่งเลย
ถูกล้านสองได้สร้าง
ไปอยู่บ้านใหม่ละอาจจะเราจะให้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆ
ถูกเป็นล้านเหรอได้ล้านได้สร้างบ้านเป็นหลังเลยอ่ะมีคนโอ้โหแน่นอนแน่นอน
โอ้
ถูกทีหนึ่ง300,000 400,000ถูกติดกัน4 งวดแล้วด้วย งวดที่5เนี่ยมาขอต่อได้ 1 1 3 4โอ้โหนะเมื่อวานนี้ แกบอกเตรียมซื้อเลยนะครับเต็มที่เลยเมื่อวานพี่เขาบอก ตัวเป็นหมื่นอะถ้าจะซื้อ ตรงกับความฝันตรงกับความ ทุกอย่างเลย
ด้วยเด้อ
เอ้าเดี๋ยวเรามารุ้นเลขเนาะกันต่อเดี๋ยวรอลอตเตอรี่ก่อนวันนี้ลอตเตอรี่อาจจะมาช้านิดนึง
ครับผม
เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปกับคุณพี่ไปมันจะตรงกับเลข ลูกปิงปองหรือไม่รอรุ้น เร่งไฟพี่เขาหน่อยครับพี่เขารีบ ไป งาน พระราชทานเพลิงศพให้กับหลวงพ่อท่านหนึ่งนะ รีบนิดนึง
มองหันเพิ่นบ่ให้อยู่บ่เลยเลยมาเฮ็ดอยู่
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเอ้า เลข2โผล่แล้ว
เอามาทาง
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
เจ้ามือสิ สิไปสิ เจ้ามือต้องให้คนมาถูกไผถูกคนถูก เดี๋ยวมันติดนั่นติดแล้ว
เร่ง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  อ่ะเร่งหน่อยเร่งหน่อยครับเลขตัวแรกมาแล้วนะครับเป็น2
โอ้สองขึ้นนะครับ
2ถ้าเป็น27ก็มีเฮเนาะ
โอ้ยต้อง
เต็มที่เลยเนาะ
ให้ได้เต็มที่แล้วต้องเจ็ดต้อง
นะครับเนี่ยเอา
ผมมาคักมัน
4แต่บ้าน
มันก็เล็กจังเลยแหลมๆมา
แหลมขึ้นมามัน 21เออ 24ที่นั่น
เนาะ แหลมนิดนึงเดี๋ยวดูรอ มันจะดวงเนาะ
แล้วแต่ดวง
ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะให้ทางนี้อีก
มันเนี่ย
ทางปิงปองเอาไป2ตัว ทางทูบเอาไป3ตัวเนาะโอ้ไม่แน่ไม่แน่ เอามาแล้วนะครับเลข
อย่างนี้
2 4มาทุกครั้ง คุณพี่บอก ส่วนมากจะได้โชคกับ
เราขาดไหม
ลูกปิงปองเนาะเสี่ยงโชคกับลูกปิงปองนะครับเสี่ยงโชคลูกปิงปอง
เอาเทียนมาไปไกลๆ
อันนี้น่าจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวรอสักครู่
เลี่ยงเลย
เอ้าเลขมาแล้วนะครับเลขมาแล้ว เลขเป็น อ่ะนะครับเดินทางมาเป็นเจ้าแรกวันนี้ได้เลขธูปไป243นะครับมีเท่าไรเหมาหมดเนาะ
เด้อ ไอ้เจ้านำเด้อ
<laughs> มีเท่าไรเหมาหมดอ้าวนะครับได้มาแล้ว 243นะครับขอให้คุณพี่โชคมันหมาเองนะครับแต่ว่าคุณพี่เขาเน้นที่ลูกปิงปองนะครับเด้อ
โอ้ย
ลูกปิงปองเขา มาสองครั้งก็ได้จากลูกปิงปองทั้งสองครั้ง
ฟังนะ
นี่จะเดินทางไปทำบุญต่อที่วัดนะที่บ้าน
ไอ้นอกมันมาอิตาลีเนาะ
ลอตเตอรี่มาบ่ รอลอตเตอรี่ครับมาไม่ทันแล้ว จับลูกปิงปองได้72แล้วก็993อ่ะคงจะไม่ทันนั่นแหละเนาะคุณพี่รีบอ่ะขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ โชคมันหมานโชคมันหมาน ครับ นะลูกปิงปองแกจับได้ เนี่ย คุณพี่ผู้หญิงจับได้72นะครับมีที่หลักกิโลแล้วก็คุณพี่ผู้ชายจับ993แล้วมาจุดธูปเสี่ยงทาย
จะตอบขับรถแม่น
ได้243โชคใครโชคมันหมานใครหมานมันครับตอนนี้พี่เขา ต้องรีบเดินทางไปนะครับเพื่อที่จะไปถวายเพลที่วัดที่บ้าน ถูกนะ ถูกที่หนึ่งเป็นแสนโอ้โห คือพี่เขา มาเป็นหลักกิโลเดิมนะหลักกิโลเดิม ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้มาเลยถึงมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งตัวนี้ ตรงหลักกิโลเดิมได้ติดต่อกัน2 งวดงวดแล้ว เป็นแสนอย่างมากเป็นแสนเลย อ่ะก็ขอให้โชคหมานเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้ทุกคู่ทุกคนนะที่มาครับอ่ะ ใครเดินทางมาก็ระวังหน่อยนะครับวันนี้ฝนตกนะครับเนาะแต่เราก็กางร่มมาให้แล้ว พร้อมรับต้อนรับ FC ทุกท่านที่จะเดินทางมาขอโชคขอลาภกับหลักกิโลเราขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ